ตัวละ100กิโลนะครับน้ำหนัก100กิโลขายตัวละ 500,000 บาทนะครับเป็นๆนะครับตัวละ 500,000นะครับถ้าใครมีตัวนี้ก็บอกได้เลยครับรับซื้อตัวละ 500,000 บาท100กิโลปลากระโห้ไทยนะครับตัวนี้ปลาที่ได้รับความนิยมตลอดกาลนะครับผมนิยมเลี้ยงและนิยมกินได้ทุกเพศทุกวัยปลานิลแปลงเพศครับนิลแปลงเพศนะครับหรือว่าปลานิลหมันเหมาะแก่การขุนนะครับเลี้ยงขุนให้โตเร็วโตไวนะครับ
อลังการงานพันปลา คลิปดีพี่ดีเดินทางมาอยู่ที่บอยพันปลาสุรินทร์ปีนี้พ่อสอนี่จะมาแนะนำพันปลาที่ควรจะเลี้ยงคลิปนี้ร่วมพันปลาของบอยพันปลานะครับแต่ว่าก่อนที่พี่น้องสิไปเบิ่งไล่เหรียญน้ำกันคันพี่น้องฮักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนไปแล้วครับไปพบกับคุณบอยเลยครับอันนี้ปลาอะไรครับคุณบอย
ปลาบึกแท้ครับ
ปลาบึกแท้
ใช่ครับเป็น
เลี้ยงยังไงครับเนี่ย
ปลาบึกแท้ลงบ่อดินได้เลยนะครับปลาบึกแท้นี่เป็นปลากินพืชครับข้อดีคือเป็นปลากินพืชสามารถปล่อยรวมได้นะครับเป็นปลากินพืชน้ำจืดที่โตไวและมีขนาดใหญ่มากๆนะครับตัวนี้ใหญ่ได้ถึง100กิโลเลยนะครับ
โอ้ตัวเท่าไหร่ครับนี่
ปลา ตัวนี้ตัวละ50ครับผมเป็นปลาบึกแท้นะครับแบบนี้เลยใหญ่ๆแบบนี้ครับ
อาหารการกินเหรอครับคุณบอย
อาหารก็เป็นอาหารปลาดุกเล็กครับผมใช้เป็นปลาดุกเล็กทั่วไปเลยใช้ได้กับปลาทุกชนิดนะครับสำหรับอาหารปลาดุกครับ
ว้า อลังการ
โอ้โห
เดี๋ยว เช็ดเลียนอ้าวคุณบอยนี่ปลาอะไรครับ
ปลาสวายครับนี่ปลาสวายเป็นปลากินเนื้อนะครับผมนี่สามารถเลี้ยงรวมได้นะครับอาหารของเขาก็เป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็กเช่นเดียวกันครับนี่เลยสามารถเลี้ยงรวมกับปลากินพืชอื่นๆได้นะครับ
เลี้ยงนานเท่าไหร่ครับคุณบอย
ระยะเวลาการเลี้ยง 7-8 เดือนนะครับหรือเราจะเลี้ยงยาวก็ได้นะครับเขาจะใหญ่ไปเรื่อยๆไม่หมดใหญ่ง่ายๆนะครับสำหรับปลาสวายตัวนี้
โตสุดกิโลครับ
โตสุดก็ 4-5 โลได้นะครับ
ตัวนี้ตัวเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ตัวละ2 บาทครับผม
ตักเลยครับคุณบอยปลาอะไรน่ารัก
ปลาสวายเผือกตาแดงครับ
ลักษณะเด่นครับคุณบอย
ลักษณะเด่นก็คือตัวสีเผือกแบบนี้ครับแล้วก็จะมีตาแดงนะครับเหมาะปล่อยโคกหนองนาคาเฟ่ร้านอาหารได้เลยครับปล่อยสวยงามปล่อยเสริมบารมีได้ครับผม
เขาเป็นปลากินพืชหรือปลากินเนื้อครับ
อยู่ตระกูลปลากินเนื้อแต่พืชก็กินนะครับสามารถเลี้ยงรวมกันได้นะครับ
อาหารการกินนะครับกินอะไรครับ
ก็ใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กเลยนะครับใช้รวมกับอาหารปลากินพืชก็ได้ครับผมโตสุดก็ตัวละ 4-5 กิโลเช่นเดียวกันครับ
เลี้ยงนานเท่าไหร่ครับ
ระยะเวลาการเลี้ยงอยู่ที่เราจะเลี้ยงครับเลี้ยงสวยงามก็ปล่อยยาวๆเรื่อยๆได้เลยนะครับนี่
โอ้ตัวนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตัวละ40 บาทครับปลาหมอใบโพครับนี่ปลาหมอไข่ครับ
โอ้ เลี้ยงนานเท่าไหร่ครับคุณบอยถึงจะโตเท่านี้
ตัวนี้4 เดือนครึ่งถึง5 เดือนครับ
โอ้
อันนี้เอาไว้ให้พี่ต้นนะครับตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ <laughs> ปิ้งย่างชูชีได้ครับผม
เมนูแนะนำครับตัวใหญ่ขนาดนี้ทำ ย่างกินกับตำบักฮุงเนาะ
ตำบักฮุงข้าวเหนียวฮ้อนๆ
<laughs> คุณบอยมีพันธุ์ไหมครับที่นี่
มีพันครับผมก็ตามขนาดตามไซส์ครับตัวละ2 บาทประมาณนี้ครับผมปลาเสียมหรือว่าปลาเนื้ออ่อนปลาชะโอนครับผมตัวนี้เหมาะเลี้ยงบ่อดินนะครับกระชังในบ่อดินสามารถเลี้ยงได้นะครับเตรียมกระชังให้พร้อมนะครับแช่ไว้สัก10 วันและมารับไปเลี้ยงได้เลยนะครับนี่กินอาหารเม็ดแล้วอาหารพร้อมนะครับปลาเสียมปลาชะโอนปลาเนื้ออ่อนระยะเวลาการเลี้ยงก็ 7-8 เดือนนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งแพงราคาดีนะครับเป็นที่ต้องการมากนะครับตอนนี้เป็นปลาที่ได้รับความนิยมจริงๆครับลูกปลาเนื้ออ่อนปลาเสียมครับตัวละ3 บาทครับไซส์นี้ปลากินพืชเนื้อดีครับปลาสลิดครับผมนี่เหมาะเลี้ยงในนาข้าวนะครับในบ่อดินกระชังในบ่อดินก็สามารถเลี้ยงได้นะครับเป็นปลากินพืชเลี้ยงรวมปลาอื่นๆได้ครับออกลูกได้เองตามธรรมชาตินะครับเลี้ยงแล้วมีลูกสามารถต่อยอดสร้างรายได้ได้อีกนะครับสำหรับปลาสลิดตัวนี้อยากให้โตเร็วโตไวเลี้ยงในบ่อดินหรือว่าในนาข้าวนะครับจะโตเร็วโตไวมากๆครับกินอาหารเม็ดแล้วตัวนี้ราคาตัวละ 1.50 บาทครับหรือว่า1บาท50 สตางค์ครับผมจากปลาแม่น้ำสู่ปลาเศรษฐกิจสามารถเลี้ยงได้แล้วครับปลากดเหลืองครับผมเป็นปลากินเนื้อระยะเวลาการเลี้ยงนะครับอยู่ที่ 7-8 เดือนเลี้ยงแล้วก็ตัวเมียจะมีไข่นะครับตัวละ2 บาทครับผมเลี้ยงในบ่อดินในกระชังเลี้ยงได้ครับผมอาหารก็คืออาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับตัวนี้เป็นปลากินเนื้อใช้อาหารปลากินเนื้อปลาจะโตเร็วและโตไวมากนะครับปลากดเหลืองไม่ต้องไปหากินในธรรมชาติอีกต่อไปครับ
เลี้ยงนานเท่าไหร่ครับคุณบอย
ระยะเวลาการเลี้ยง 7-8 เดือนนะครับนี่
โอ้ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
ปลากดคังหางแดงครับผมตัวนี้ก็เป็นปลาแม่น้ำอีกหนึ่งชนิดนะครับที่เนื้อดีและราคาดีนะครับเป็นปลากินเนื้อนะครับเลี้ยงในบ่อดินได้นะครับผมกระชังในบ่อดินหรือกระชังในแม่น้ำสามารถเลี้ยงได้นะครับกดคังหางแดงเป็นปลากินเนื้อนะครับแต่อาหารเม็ดอาหารสำเร็จกินแล้วนะครับนี่เลยหนวดจะขาวนะครับโตขึ้นก็จะมีหางสีแดงครีบสีแดงปลากดคังหางแดงระยะเวลาการเลี้ยง 7-8 เดือนนะครับตัวละ8 บาทครับผ
โอ้น่าเอาไปเลี้ยงเนาะโคกหนองนาก็ลงได้ใช่ไหม
ม กด ลงได้หมดครับปลานวลจันทร์ครับผมปลานวลจันทร์ก็เป็นปลากินพืชนะครับตัวนี้เหมาะลงบ่อดินแล้วครับหรือว่าลงหนองสระหมู่บ้านนะครับเหมาะมากครับตัวนี้กระโดดเซียนแหและเซียนเบ็ดชอบมากครับผมเป็นปลากินพืชเลี้ยงรวมกับปลากินพืชอื่นๆได้ตัวนี้โตเร็วโตไวนะครับกระโดดน้ำดีด้วยครับโดดน้ำตามเลยครับผมระยะเวลาการเลี้ยง 7-8 เดือนปลากินพืชนะครับเลี้ยงรวมกินพืชอื่นๆหลายๆชนิดได้ครับตัวนี้ตัวละ1 บาทครับผมปลาตะเพียนขาวครับปลาตะเพียนขาวเป็นปลากินพืชครับปลาตัวนี้กำจัดวัชพืชดีมากนักแลนะครับผมนัดกำจัดวัชพืชในนาข้าวหรือในบ่อปลานะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าในน้ำเลยครับผมนี่เอาไปจำกัดวัชพืชในบ่อปลาในนาข้าวของเราได้นะครับปลาตะเพียนขาวตัวใหญ่ๆครับผมนี่ทำปลาส้มแดดเดียวได้นะครับเลี้ยงรวมกับปลากินพืชอื่นๆได้นะครับตัวละ1บาท50 สตางค์นะครับใส่ใหญ่ๆกันแบบนี้ปล่อยรอด 100% เลยนะครับปลาตะเพียนขาวครับผ มปลากระโห้ไทยครับผมกระโห้ไทยเป็นปลากินพืชนะครับผมเป็นปลาแม่น้ำนะครับที่หายากและใกล้จะสูญพันธุ์แต่ตอนนี้สามารถเพาะเลี้ยงได้แล้วนะครับกินอาหารเม็ดแล้วนะครับตัวนี้ถ้าเราเลี้ยงใหญ่นะครับตัวละ100กิโลนะครับน้ำหนัก100กิโลขายตัวละ 500,000 บาทนะครับเป็นๆนะครับตัวละ 500,000 นะครับถ้าใครมีตอนนี้ก็บอกได้เลยครับรับซื้อตัวละ 500,000 บาท100กิโลปลากระโห้ไทยนะครับตัวนี้เป็นปลากินพืชนะครับเลี้ยงยาวๆได้นะครับเลี้ยงเสริมบารมีได้ครับโตขึ้นเขาจะมีครีบหางสีแดงนะครับสำหรับปลากระโห้ไทยตัวนี้ครับผมตัวนี้นะครับใหญ่ๆแบบนี้ตัวละ20 บาทนะครับเพราะว่าเขาเป็นปลาแปลกหายากและใกล้จะสูญพันธุ์ครับ
ตัวนี้สีสวย
ปลาทับทิมครับทับทิมเป็นปลากินพืชสามารถออกลูกได้เองตามธรรมชาตินะครับออกลูกเองตามธรรมชาติแล้วยังสามารถนำลูกนะครับจำหน่ายต่อยอดได้อีกนะครับสำหรับปลาทับทิมตัวนี้ครับเลี้ยงรวมกับปลาอื่นๆได้เป็นปลากินพืชนะครับปลาทับทิมออกลูกได้เองตามธรรมชาติใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กจะโตเร็วมากๆนะครับระยะเวลาการเลี้ยงก็ 7-8 เดือนนะครับผมก็หรือเราจะปล่อยยาวๆก็ได้นะครับเหมือนที่บอกเขาออกลูกได้เองเราสามารถจับลูกจำหน่ายขายต่อสร้างรายได้อีกต่อหนึ่งนะครับนี่ปลาทับทิมกินพืชสวยๆครับตัวละ1 บาทครับผมปลาที่ได้รับความนิยมตลอดกาลนะครับผมนิยมเลี้ยงและนิยมกินได้ทุกเพศทุกวัยปลานิลแปลงเพศครับนิลแปลงเพศนะครับหรือว่าปลานิลหมันเหมาะแก่การขุนนะครับเลี้ยงขุนให้โตเร็วโตไวนะครับตัวนี้เป็นปลาทำหมันหรือว่าแปลงเพศนะครับจะขุนง่ายนะครับขุนขึ้นไวนะครับให้กินอาหารระยะเวลาการเลี้ยง 7-8 เดือนนะครับก็สามารถจับได้เลยนะครับปลากินพืชนะครับตัวนี้ตัวละ2 บาทครับผมนี่ถ้าเราอยากได้ไซส์ปลาส้มปลาแดดเดียวก็เลี้ยงอยู่ที่ 3-4 เดือนก็สามารถเป็นไซส์ปลาส้มปลาแดดเดียวได้นะครับปลาแรดครับปลาแรดเป็นปลากินพืชนะครับเป็นปลาน้ำจืดนะครับกินพืชที่มีขนาดใหญ่นะครับผมนี่เนื้อหวานมันมากนะครับเลี้ยงใหญ่ยิ่งอร่อยยิ่งมันนะครับนี่ปลาแรดเป็นปลากินพืชเลี้ยงรวมกับปลากินพืชอื่นๆได้นะครับปลาแรดสวยๆครับตัวละ8 บาทครับผมปลาเทโพแท้ครับเทโพแท้นะครับนี่ดูตรงไหนว่าเทโพแท้เขาจะมีปานดำๆข้างๆหูข้างๆตัวนะครับนี่ตัวจะสั้นหัวสั้นนะครับเป็นปลากินเนื้อนะครับผมเนื้อดีรสชาติอร่อยนะครับปลาเทโพสวยๆครับนี่เลยระยะเวลาการเลี้ยงก็อยู่ที่ 7-8 เดือนหรือเราจะเลี้ยงยาวๆก็ได้นะครับกินอาหารเม็ดแล้วนะครับเลี้ยงไม่ยากอีกต่อไปปลาเทโพแท้ครับผมตัวนี้ตัวละ30 บาทครับผมเทโพแท้ตัวใหญ่ๆครับถ้าพี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ปลาหรืออยากมีความรู้เรื่องการเลี้ยงปลานะครับมาได้ที่บอยพันธุ์ปลานะครับหรือเข้าไปที่เพจ Facebook บอยพันธุ์ปลาสุรินทร์นะครับเบอร์โทร 0801720110 นะครับอยู่ในหมู่บ้านละเอตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเข้าแมปพิมพ์บอยพันธุ์ปลานะครับที่เพชรจะพามาที่หน้าบ่อเลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ EP นี้ผมและคุณบอยขออนุญาตลาไปก่อนแล้วครับอลังการ
ขอบคุณครับ